สวัสดีค่ะ มีลูกค้ามาซื้อผ้าไตรครบชุดที่ร้านป้าแดง ลูกค้าซื้อผ้าไตรครบชุดขนาด2เมตร20เซนติเมตร เนื้อผ้ามิสลิน จะนำไปใช้ในงานศพของแม่ที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ ในงานศพนำผ้าไตรครบชุดไปใช้ทำอะไร ก่อนวันเผาศพ1วัน เจ้าภาพจะมีการนิมนต์พระมาเทศน์ให้ญาติโยมฟัง เจ้าภาพหรือลูกหลานก็จะหาซื้อผ้าไตรครบชุด และหม้อไทยธรรม ไปถวายพระ ซึ่งผ้าไตรครบชุดที่นำไปถวายพระ เพื่อให้พระท่านนุ่งห่ม ตอนขึ้นเทศน์ให้ญาติโยมฟัง ป้าแดงแนะนำลูกค้าว่า ผ้าไตรครบชุดที่ซื้อไปถวายพระ ที่ท่านจะขึ้นเทศน์ควรจะซื้อขนาดให้พอดีกับรูปร่างของพระท่าน ซึ่งพระที่จะขึ้นเทศน์ในครั้งนี้ ลูกค้าบอกว่าท่านมีความสูงประมาณ 180 เซนติเมตร และมีรูปร่างสูงใหญ่ ป้าแดงจึงแนะนำผ้าไตรครบชุด ขนาด2เมตร20 เซนติเมตร ให้กับลูกค้านะคะ ส่วนเนื้อผ้าที่ร้านป้าแดงมี 3 แบบนะคะ คือผ้าโทเร ผ้าโทเรป่านแก้ว และผ้ามิสลิน สีพระราชทาน ลูกค้าเลือกเป็นผ้ามิสลินนะคะ ส่วนเนื้อผ้าที่ร้านป้าแดงมี 3 แบบนะคะ คือผ้าโทเร ผ้าโทเรป่านแก้ว และผ้ามิสลิน ลูกค้าเลือกเป็นผ้ามิสลินนะคะ ลูกค้าอยากได้ผ้าไตรที่คุณภาพดี ลูกค้าสนใจเนื้อผ้ามิสลิน ผ้ามิสลินเป็นผ้าแบบไหน ผ้ามิสลินเป็นเนื้อผ้าที่บางเบา นุ่งห่มสบาย ระบายอากาศได้ดี เวลาอากาศร้อนผ้าจะเย็น เวลาอากาศเย็นก็เก็บความร้อนจากตัวไว้ได้ดี ห่มแล้วอุ่นซักแห้งง่าย เป็นผ้าที่สามารถนำกลับมาย้อมใหม่ได้ เป็นผ้าที่ไม่ยับง่าย ซับเหงื่อแห้งไว ทนทานต่อการซัก เนื้อผ้านุ่มลื่น สวมใส่สบาย ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง ลูกค้าเลือกเป็นเนื้อผ้ามิสลิน ถวายพระนะคะ เพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะเชื่อว่า การทำบุญด้วยการถวายผ้าไตรครบชุด และพระท่านนำไปใช้งาน หรือใช้ประโยชน์ได้จริง คนตายก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ อานิสงส์ที่จะเกิดในชาติหน้าภพหน้า จะเกิดมาเป็นผู้ที่มีความเพียบพร้อม ด้วยหน้าตาผิวพรรณที่งดงาม และสติปัญญาที่น่านับถืออย่างยิ่ง ป้าแดงขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนผ้าไตรที่ร้านป้าแดง หากใครสนใจจะสั่งซื้อผ้าไตรครบชุด ไปทำบุญถวายพระในโอกาสต่างๆ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ